คือเรื่องอุบัติเหตุเนี่ยมันไม่ควรถูกพูดถึงแค่เทศกาลนะครับ เพราะว่าเรื่องนี้มันเรามีคนเสียชีวิตทุกวันอยู่แล้ว โจทย์บ้านเรามากกว่าคือว่าทำไงให้ ให้ปัญหานี้มันถูกพูดถึงแล้วก็ถูกแก้ไขอย่างต่อเนื่องอะ ถ้ามองภาพอุบัติเหตุแบบก้อนภูเขาน้ำแข็งเนี่ยปรากฏการณ์สำคัญที่เราเห็นโผล่พ้นน้ำขึ้นมาเนี่ยคือเป็นเรื่องของความสูญเสีย ที่จับต้องได้อย่างน้อยๆสามส่วนก็คือเป็นความสูญเสียของการเสียชีวิต ซึ่งตัวเลขเนี่ยถือว่าสูงมาก เอาเฉพาะตัวเลขของ ข้อมูลจากใบมรณบัตรเนี่ยก็ปีละประมาณ หมื่นสี่พัน หรือคิดง่ายๆคือวันละ สามสิบแปด คน แต่ถ้าไปใช้ตัวเลขขององค์การอนามัยโลกนี่เป็นอีกสองเท่าเลยนะครับ อันนี้คือตัวตัวเลขแรก สิ่งแรกที่เห็นบนยอดภูเขาน้ำแข็ง สิ่งที่สองคือเราเห็นถึงการบาดเจ็บ และก็ความพิการ มีการศึกษาพบว่าผู้ที่บาดเจ็บรุนแรงก็คือต้องไปนอนโรงพยาบาลเนี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ ของคนกลุ่มนั้นเนี่ยลงเอยด้วยความพิการ เช่น อาจจะไม่ได้ใส่หมวก อาจจะถูกตัดแขนตัดขา หรือว่านอนพิการเป็นเจ้าชายนิทรา เจ้าหญิงนิทรา แปลว่าอะไรฮะ แปลว่าปีหนึ่งเนี่ยเราจะมีคน คนที่บาดเจ็บรุนแรง แอดมิดเนี่ยปีละประมาณ หนึ่งแสน ถึง หนึ่งแสนสองหมื่น หรือถ้าคิดคำนวณแล้วก็จะพบว่าจะมีผู้พิการรายใหม่ขึ้นมาเนี่ยปีละประมาณ ห้าพัน คน อันนี้เป็นปรากฏการณ์อย่างที่สอง นอกจากเรื่องคนตาย อันที่สองคือคนเจ็บคนพิการ ปรากฏการณ์อย่างที่สามคือเราเห็นถึงความสูญเสียทั้งทางตรงและทางอ้อม ความสูญเสียต่อครอบครัวต่อ ต่อเจ้าตัวที่เกิดเหตุ ตัวเลขที่ถูกคำนวณโดยกรมทางหลวงนะฮะ โดยการศึกษาของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์อาจารย์พิชัยเนี่ย ตัวเลขคาดประมาณเนี่ยสูงถึง สองจุดสาม แสนล้าน ต่อปี นะครับ หรือถ้าเทียบเคียงก็ประมาณ สองจุดแปด เปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ซึ่งสูงมาก สิ่งที่น่าจะได้วิเคราะห์ต่อคือว่าสิ่งที่เห็นของปรากฏการณ์เนี่ย มันแค่ยอดภูเขาน้ำแข็งนะแต่ที่มันอยู่ ซ่อนอยู่ใต้ภูเขาน้ำแข็งนี่เป็นเรื่องของความเสี่ยง ปัจจัยที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะปัจจัยเชิงโครงสร้าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคนตัวบุคคลนะฮะ เรื่องของตัวรถ และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือตัวกายภาพคือตัวถนน ประเด็นตัวนี้เรื่องอุบัติเหตุเนี่ยมันถูกมองแค่ปัจเจกอันนี้มองในมุมสื่อมันนัยยะคืออย่างนี้เนาะที่ผมอยากจะชี้ตอนที่คุยนี่อันนี้ผมได้ไอเดียนี้มาจากจากนักข่าวเนาะ เขาทำข่าวอาชญากรรมเขาบอกว่าเวลามีแจ้งหมายข่าวมาเนี่ย <coughs> มีคนตายจากอาชญากรรมกับ กับอุบัติเหตุ ผมไม่ไปหรอกหมออุบัติเหตุ มันซ้ำๆผมไปอาชญากรรมเพราะเอ้าคนตายเหมือนกันนะ เขาบอกถ้ามีแจ้งข่าวคน รถชนหรือตายเนี่ย เขาบอกว่าอันเนี้ยมันซ้ำพอไปถึงก็จะตำรวจก็จะสรุปคดีขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายแล้วก็จบ แต่ถ้า อาชญากรรมมันมีอะไรซับซ้อน ที่ต้องเจาะ โอ้โหมันมีเงื่อนงำอ่ะเฮ้ยมันต้องหาฆาตกรอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นพอผมผมพยายามเข้าใจมุมนี้จากสื่อกับตำรวจเนี่ย ก็เลยลองมานั่งวิเคราะห์นะว่าแล้วอะไรทำให้ สังคมบ้านเราเนี่ยมองอุบัติเหตุแค่เรื่องของความประมาทนะฮะ ถ้าเราเห็นภาพข่าวบนสื่อเนี่ยภาพข่าวมันจะเขียนอย่างเงี้ยหนึ่งก็คือเบรมเหยื่อ เช่น โจซิ่งเนี่ยสมมตินะ ลองพาดอย่างนี้นะคนอ่านข่าวรู้สึกไง สมควรตายมันอยากซิ่งไง เมาครับอะไรเงี้ยคือเมื่อไหร่ก็ตามที่เนื้อข่าวเนี่ย blaming the victim ตอกย้ำเหยื่อว่าว่าคุณคุณเกิด อันนี้เป็นสิ่งที่เราเจอจริงๆนะ แล้วบนเนื้อข่าวไปดูสิถ้ามีถ้าคนขี่มอเตอร์ไซค์เป็นวัยรุ่นแล้วตายเนี่ยไม่ไม่พ้นคำว่าซิ่ง โจซิ่งโจอยู่นั่นแหละวนเวียน อุบัติเหตุเนี่ยมันถูกตอกย้ำทุกๆวัน ด้วยข่าวข่าวในลักษณะที่ ถูกเชื่อมโยงว่าเรื่องนี้เป็นอาถรรพ์ เป็นเรื่องโชคชะตาอาถรรพ์คราวเคราะห์ความซวย อย่างที่สามคือเขียนข่าวในเชิงด่วนสรุป เช่น เชื่อมโยงไปว่าเป็นเรื่องฝนตกถนนลื่นเนี่ยมันจะขึ้นเป็นคำนี้จะขึ้นมาโดยตลอดนะทำให้คนอ่านรู้สึกว่า เออมันก็เป็นเรื่องสุดวิสัยนะ นะทั้งสามอย่างนี้มันทำให้เรื่องอุบัติเหตุเนี่ยมัน มันไม่ไม่ถูกมองไปในเชิง หาสาเหตุ แต่สรุปแค่เพียงว่ามันเป็นเรื่องของข่าวเคราะห์ไม่ข่าวเคราะห์ก็เป็นเรื่องของปัจเจก เป็นเรื่องของความประมาทงั้นจะจะไม่แปลกเลยที่เราจะเห็นว่า เวลาเกิดเหตุการเสียชีวิต เทียบเคียงกันระหว่างคนตายจากอาชญากรรม กับตายจากอุบัติเหตุถ้าญาติเราตายจากอาชญากรรมเราไม่ยอม ตำรวจต้องหาฆาตกรตัวจริง ในทางกลับกัน ญาติเราคนใกล้ชิดเราตายจากอุบัติเหตุ เราอาจจะแบบก็ไกล่เกลี่ยยอมความเขา ไปดีแล้วอะไรเงี้ยหรือไม่ก็จบแค่ประกัน คอนเซปต์เขาเนี่ยถนนเขาต้องเป็น clear zone แต่ว่า เขาแค่ขยับแค่นั้นเองนะ เขาไม่ได้ทิ้งต้นไม้อ่ะ เขาก็ ยกมันไปแล้วเขาก็ไป ขุด แล้วเขาก็บอก เขาบอกเขาทำอย่างนี้เป็นเรื่องปกติ แต่สิ่งที่เขารักษาคือหนึ่งเขามีทั้งความร่มรื่นและอันที่สองคือถ้าคุณหลุดจากเส้นทางไปเนี่ยคุณไม่ตาย